สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ขาลุยไปกับต้อค่ะ ลุยไปกับต้อหล่าพาลุยนะคะ ทุกคนไปด้วยกันค่ะ จกเอาในนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวพางัดเอาน้ำงาไหม งัดขึ้นมาก่อนนะจ๊ะจกขึ้นมาก่อน ลุยกันต่อลุยกันต่อค่ะทุกคน ต้อยพา เอฟ ซี หาเก็บเอ็นเห็ดจกเอาน้ำต้นบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ มาถึงดงเห็ดแล้วพี่น้อง จุดนี้เป็นจุด จุดใหญ่อยู่ที่พี่น้องป้าต้อเคยมาเก็บอยู่จ้ามองนี่ แต่ว่า มันอยู่ไกลรถพอสมควรนะคะ ทุกคน เพราะว่าจอดรถผิดทางค่ะ จริงๆมาจอดรถใกล้ทางนี่ได้อยู่ แต่แบบว่า อันต่อไปเข้าจุดใหม่นะคะ ไปจอดรถอีกจุดหนึ่ง แต่บ่เป็นหยังค่ะ ก็เห็ดไปฟังนี่เรากลับเอารถเลี้ยวมาเอาก็ได้ยามนั่นจ้ะ มาดามเพิ่นว่าอัน บ่ายสองแล้วเด้อพะนะออกป่าบ่ผัดออกจากป่าบ่พะนะบ่บ่สะดอกต้อวานไหมพี่น้อง ได้ค่ะมากับต้อลา บ่ายสองสิออกป่าจากป่าบ่ได้เนาะค่ะ ต้อลาต้องแบบว่า ไม่มืดไม่กลับนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเป็นเส้นเป็นสายมาค่ะพี่ ถ้าอยากออกป่าไว้นะ ต้องไปกับทุมัดเนาะเบิ่งแตนาฬิกาดิพี่น้องทุมัดนะ ทุมัดบ่ได้มานำเด้อจ้าเที่ยวนี้เพราะว่า ทุมัดไปทำงานตัดป่าไม้เนาะค่ะทุกคนค่ะ ทำทุกอย่างที่เป็นเงินนะคะทำงานทั่วไปนะคะทุกคน ทุมัดเฮ็ดงานทั่วไปเนาะค่ะทำงานทั่วไป รับเหมาตัดต้นไม้ ต่อเติมบ้านอะไรทุกอย่างนะคะ มาถึงจุดเห็ดแล้วจะชวนออกป่าได้จังไดเนาะมาดาม ข่อยบ่ทันได้ได้เห็ดหลายอยู่เด้มือเนี่ย ยังไม่ถึงเป้านะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ถึงเป้าแม้ก็อากาศแบบนี้มีเพื่อนเขาป่ามานำต้องหาเป้ามันได้เป้าใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้เป้าใหญ่ๆ เป้าหลายๆแหม โอ้ยเว้าผิดเนาะโอ้ยตัวหลาพาลุยนี่แหม ดูค่ะ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา ร้องเพลงกันด้วยพี่น้องอยู่ในป่าคนเดียว ดูค่ะพี่น้อง เบื่อต้องทนทำนา โอ้ยเบื่อทำนากลับมาทำนาเห็ดเนาะพี่น้องโอ้โอ้งาไม้ตีก้องคอย เหนือเบื่อทำนาข้าวมาทำนาเห็ด แต่ทำนาเห็ดนี่ได้ผลได้ผลดีก็นาข้าวดิพี่น้องได้ผลทันตาไหม ได้ผลทันตาเห็นทันตา เป็นกีบห่อสวยงามสุดๆ มันดอกงามนะพี่น้อง แบบนี้ไปเก็บมันเลยสิคะ ทุกคนขาเบิ้งนะจ๊ะ ขาเบิ้งขาเห็ด ลุยไปด้วยกันนะคะทุกคน ต้อหล่าพาลุยด้วยมันเนี่ยจ้ะ ดอกเห็ดจ้าพี่น้อง ดอกแบบนี้ได้น้ำหนักสุดๆเลยจ้ะ ถึงมันอมน้ำน้ำจักหน่อยซะแล้ว เดี๋ยวจ้ะ โอ้ยโอ้ยอย่าล้มอีกเลยตากระตาสิล้มพี่น้องเอ้ยจะสิมาล้มซุมือเลยแหม่ พาลอดเอาน้ำใต้ งาไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งค่ะ สวยงามมาก ต้องได้เลือกเอาเนาะค่ะเพราะว่า มันนั่น มันมีคนเข้ามาเก็บแล้วมันเน่าค่ะพี่น้อง เอาได้บ่จ้ะเบิ่ง สิเลือกเบิ่งอันใดเอาได้ก็เอาเนาะจ้ะอันใดเอาบ่ได้ก็ บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เมื่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อยแล้วค่ะบัดนี้สิได้พักจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ จะได้พักแป๊บหนึ่งก่อน เอาจังซี่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ต้อสิพาพี่น้องลาวเอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านดีกว่ามั้งเนาะ ได้นั่งคุยกันกับ เอฟ ซี นำ คุยหน่อยๆก็ยังดีเนาะค่ะ ดีกว่าบ่ได้คุยอยู่บ้านแหม หลายพี่น้องหลาย ลุยนำกันค่ะ ต้อถึงเล่าถึงตัดขาไปนำเลยจ้ะ บางจุดก็เล่าบางจุดก็ตัดขา เพราะว่าได้เวลาแล้วค่ะ มื้ออื่นก็สิมาป่านี่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปหม่องอื่นดอก มาหาเบิ่งย่างเข้ามาในจักหน่อย เอาไปเลือกเอาอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ต้อขออนุญาตพี่น้องเด้อ ต้อจะไปเลือกอยู่บ้านอีกเทื่อนึง เพราะว่าได้เวลาใกล้สิกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ ดึงขึ้นมาขาขาด ขาขาดขาแตก เอ้า โอเคเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ